Okay, thank you.
IDL check-in in Korea.
IDL พาคุณหมอบินตรงสู่เกาหลีอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้เป็นคุณหมอนกยูงและคุณหมออาริสที่เป็นตัวแทนในการเข้าร่วม training กับแพทย์เกาหลีชื่อดัง เพื่อเก็บสูตรลับเซตผิวดาราเวอร์ชั่นใหม่ ยกระดับการดูแลผิวแบบ K-celeb ตัวจริง จัดเต็มทั้งความรู้และเทคนิคใหม่ๆ ระดับสากล ตั้งแต่การผสมตัวยา การประเมินรูปหน้าของคนไข้ในแต่ละท่าน รวมถึงเทคนิคการฉีดใหม่ๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด บอกเลยว่างานนี้ IDL ได้เคล็ดลับดีๆ มาเพียบ พร้อมอัปเกรดเซตผิวดาราสุดปัง ไว้เสิร์ฟให้ลูกค้า IDL ทุกท่านแล้วค่ะ ใครอยากได้งานผิวฉ่ำ glow แบบต้นฉบับสาวเกาหลี ปักหมุดรอกันได้เลยนะคะ เซตผิวดาราเวอร์ชัน2กำลังจะมาในเร็วๆนี้ที่ IDL ทุกสาขาเลยค่ะ